สวัสดีครับพี่น้องที่ชื่นชอบนกเขาใหญ่และฮักการต่อนกเขาใหญ่สุขุทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรก ของ YouTube ช่องลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ ก็คิดมาโดนแล้วล่ะว่าสิเฮ็ดคลิป บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อมื้อนี้ฤกษ์ดี เลยเฮ็ดคลิปเบิ่ง ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ด ครุนต่อนกเขาหรือว่าครืน หรือครืนแล้วแต่พื้นที่เขาเอิ้นครับ เอิ้นบ่คือกัน กว่าสิได้มาเฮ็ดนี่แต่ก่อนก็ต่อ พะเนียดล่ะครับ นก ก็เลยเอานกมาหัดต่อดินต่อกระโจม ก็ ใส่ ครืนปักครืนมา ระยะหนึ่งแล้วล่ะได้สี่ห้าตัวแล้วครับ นก อันนี้ก็มาผูกขานกสิลงดิน ต่อดินผูกขา ก็เลยได้มาเฮ็ดตัวนี้ก็เลยอยากนำเสนอพี่น้องเพื่อสิเป็นแนวทางในการเฮ็ด ครับ ก็มี เพื่อนสมาชิกก็สั่งให้เฮ็ดไปหลายชุดแล้วครับก็เอาไปต่อก็หมานอยู่ครับ จั่งใดคันพี่น้อง อยากได้ก็ สั่งเฮ็ดได้ครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ในหน้าจอนี่ครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับ ว่า เฮ็ดเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใด มีหยังแหน่ก็มีสายหลีด สายหลีด เบอร์ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็สายเอ็น เอ็นตานก เอ็นเฮ็ดครืนโดยเฉพาะเลยเอ็นตานก โอ้ย้อนแสงแสงจ้า เอ็นตานก อันนี้สิบปอนด์ครับ ศูนย์จุดสาม ก็มีห่วง ผมเฮ็ดไปแน่แล้วล่ะเลยซ้ำนี่ <laughs> ห่วงก็เอาทองเหลือง เป็นลวดทองเหลืองดัด ทองเหลืองเบอร์ยี่สิบสี่ ครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ ว่าเฮ็ดจั่งใด อันดับแรกอะเรามาต่อเอ็นกับ สาย พี อี ก่อน เอ็นนี่ บ่ได้มีระยะแล้วเพราะว่าเราซื้อเอ็นมามันสิเป็นม้วนมาลักษณะนี้ เป็นม้วนมาจั่งซี้เลย เอ็นเป็นเอ็นสีขาวผมไม่ย้อมเอาใส่น้ำยาย้อมผมย้อม ติดดีครับ มันเป็นม้วนมาจั่งซี้เราก็มาตัดเลย ก็เลยระยะมันก็ สิเหลือหลายเติบก็จักสิจั่งใดล่ะครับ สิไหม้ออกก็โอ้ย โดนเติบ ครับมาเบิ่งกันเลยครับ อ้าวเราก็จับเอ็นมาระยะก็ เหลือส่วนมันคันส่วนเหลือหลายเราก็เฮ็ดง่ายครับดึงง่าย ประมาณนี้ประมาณ ประมาณ สามสิบ เซน ก็พับ พับไปยับยาวคีมบีบแต่คีมบีบเอ็นมันสิหัก พับแล้วก็ใส่ สายรีด สอดเข้าไป ดึงไป ให้ส่วนส่วนทั้งไกลตัวเฮาเนี่ยจะเป็นส่วนที่เกี่ยวเฮาก็เอาดึงให้ยาวกว่าจักนิ้วหนึ่ง แล้วก็ หมุน เกี่ยวไปหนึ่งรอบสองรอบ สาม สี่ ห้าหกผมเอาหกรอบครับ หกรอบแล้วก็ดึง ดึงทีละส่วน ดึงทีละส่วนเข้ามาก่อน ดึงให้มันได้เสมอบัดนั้นก็ใส่คีมปากแบน คีมปากแบนคาบทั้งสายหลีดเด้อครับอย่าไปคาบเอ็นเพราะว่าเอ็นสิเป็นห้อยแล้วก็เอ็นสิหักขาดง่าย เอามือดึงก็โอ้ ดึงจนขาดพุ่นแล้วครับ เกี่ยวอ่าข้อดีของเอ็นเอ็นตัวนี้ครับเฮาเกี่ยวเกี่ยวลักษณะนี้มันบ่จังคือเอ็นตามท้องตลาดเอ็นตกปลาผู้นั้นเคยเอาลองมาเฮ็ดแล้วครับ เกี่ยวไปจั่งซี้แล้วจังบ่ขึ้น เอาก็ดึง ดึงพอตึงๆมือนี่ครับ ตึงมือ โอเค จะได้เป็นลักษณะนี้ ขอด นี่ก็ใส่กรรไกรตัด กรรไกรตัดส่วนเอ็นส่วนหนึ่งออก ตัดให้มันจำที่สุดแล้วมันบ่ได้สะดุดเวลา นกดึงบ่วง อันนี้เราก็มาฝัน ฝันสายหลีด ลักษณะนี้มือหมุนซอยสักหน่อยหนึ่ง ปกติก็มาขอดปลายหลีดเพื่อที่ใส่ในห่วง ผมขอดสี่รอบครับ สี่รอบพอดี หนึ่ง สอง สาม ตาก็พอดี ใส่แว่น แล้วก็ดึงเอา ระยะความยาวสองเส้นครึ่งถึงสามเส้นแต่ตัวนี้ผมจะสองเส้นครึ่ง ในระยะ สองเส้นครึ่งก็ดึงให้มันแน่น โอเค ครีมตัดไปมันถิ่ม ไฟจูดจักหน่อย จูดจักหน่อยแล้วเราจะไปจูดมันล่ามเข้าไปเลยมันบ่คือเสียงในร่อนนี่ <laughs> ไปพี่อีล่ามเข้าไปนี่ถิ่มอย่างเดียวครับเสีย นี่เราก็มาหมายระยะมัน จากปลายพี่อี ถึงระยะเราสิเอา ผมใส่สิบเจ็ดเส้น ก็ที่หมายไว้ เวลาเราไปเขาหลักมัน ไม่ได้มีระยะ แล้วเรามาใส่ห่วงมันครับ ห่วงหน่อยเฮ็ดยาก หลูดมือลนหาย ตาก็แห้งบ่ดีตาผู้เฒ่า มันได้ระยะอันนี้ก็ ใส่ไปลักษณะนี้ครับ จับ ห่วงข้างหน่อยหงายขึ้น เห็นบ่น้อบ่ชัดเลยกล้องก็บ่ซูม จิ้มบีบเข้าไป เปลี่ยนคีมเพราะว่าแต่ตัวมันใส่เพื่อนนั่นตัวน้อยคีมตัด <laughs> นี่คีมปากแปรไว้ดึง คีมตัวนี้มันสิมีร่องพอดี ไปแต่ บีบห่วง ที่เราก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ บ่ชัดเลยบ่ซูมเลย สอด สอดเข้าไป ก็สิได้เป็นลักษณะนี้ ทดสอบเบิ่ง ใหม่ๆ หนึ่ง โอเคถือว่าผ่านบ่ติด ทีนี้ เอาลงมาเอามาเขาเนี่ยเขาลักมือครับ การเข้าลักผมสิใส่สว่านเป็นตัวซอยครับ เฮ็ดให้ งานเร็วขึ้น โอ้เร็วหลายเท่าเลยเหรอมัวแต่เคียนโอ้เจ็บมือ กลัวสิได้แต่ละหลัก ก่อนสิ พันเฮาก็หยอดกาว ว่าให้มันได้อยู่ให้มันอยู่จักหน่อย เข้าหัวหลักก็ได้ตามระยะที่เราเฮ็ดไว้ เนี่ยระยะสีที่เราหมายไว้ สีน้ำเงิน นี่ เข้าในสว่าน เสือก ได้ลัง สองลังสามลังสองผมใส่ลังสามครับ แปะเข้าไป แต่คัน นี่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อคันเฮ็ดอีหลีสิใส่ติดหลักจั่งซี้ไว้เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สิไวขึ้น เอาค่อยๆหมุน สิได้มาเป็นลักษณะนี้ อันนี้ เราสิมาเก็บส้น เก็บส้น ได้เส้นยาวนี่เราก็เอาไปแนบกับหลัก แนบกับหลักเอามือสอดเข้าไปเนี่ย ตัวตัวยาว สอด แนบกับหลักเขาก็เอาตัวสั้นเกี่ยว เกี่ยวไปเรื่อยๆ ส่วนลายผมเอาแปดรอบ โอเค แล้วก็ดึง ใส่ละ วางไว้ทางไหนเนาะมีตะเล็บอันนี้ ตัดออก เป็นลักษณะนี้ เก็บรายละเอียด จัดดีจัดดีๆไปนี้เขาก็หยอดกาว ติดเล็บติดนิ้วก็อยู่ครับติดมาแล้ว เป็นลักษณะนี้ เอาลืมสอดบ่วงอันนี้พี่น้องเอ้ยปกติต้องสอดโอ้สอดเข้าไปแล้วมันหลุดออกตัวนี้ ทดสอบแล้วหันก็บ่เป็นหยังครับ มันสามารถ ที่คือกันล่ะ สิได้เป็นแนวทางให้คันเฮ็ดไปแล้วลืมสิได้ เขาก็เอาเข้าทั้ง ห่วงเกี่ยวทั้งเกี่ยวห่วงมันนี่ ใส่ละ ตาก็บ่ดี เข้าไปแล้วก็หมุน ดึงหมุนอ้อม มันหน่อยละเฮ็ดยาก อืมเข้าแล้ว เรียบร้อย ได้ละหนึ่งบ่วง จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็สิได้อยู่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าเส้นครึ่ง โอเคผ่าน ครับ เบิ่งทันบ่น้อพี่น้อง เป็นลักษณะนี้บัดนั้น ครบยีบ ตามหลักตามจำนวนที่เราต้องการก็ค่อยเอามาเข้าสายเมน จั่งใดสิเฮ็ดนำเสนออีกเทื่อหนึ่งครับ น้องท่านใดอยากได้ก็ เดี๋ยวผมโชว์เบอร์ขึ้นไว้หน้าจอครับ สามารถสั่งได้ครับบ่แพงครับ โทรมาคุยกันได้ รับรองคุณภาพติดอยู่แน่นอนครับ ติดนิ้วก็อยู่ ของลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ ฝากไว้นำแน่ครับ ช่องนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปจะได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ